ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มา อยู่ในแมปแมงมุมนะครับอยู่ใน Roblox ตอนนี้เราก็มาเล่นใน Roblox นะครับ ซึ่งผมก็แปลงร่างเป็นตัวตลกได้ด้วยว้าว เดือดเป็นไหนไหนก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้โหแมงมุมรอเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นแมปอะไร ก็แมงมุมรอเลย ตอนนี้ผมก็หล่นมาครับ โอ้ย อะไรไม่รู้ ตอนนี้เราก็ต้องหาฟันเฟือง ห้องที่เติมไว้3ห้อง เราต้องเอาไปใส่ให้หมดโอ้โหภารกิจนี้ยากอะ ทำภารกิจให้สำเร็จ และไปเก็บฟันเฟืองอันนี้ ขอให้โชคดี แต่ระวังแมงมุมด้วยละ อย่างเท่ ประเด็นคือแมงมุมอย่างเท่ โอ้ my god ไปแล้วเจอฟันเฟืองแล้ว แต่ว่าห้องอยู่นู้น เอ้ยแอบ โอ้ my god ไปต่อครับ เมื่อกี้แมงมุมนะครับทุกคน น่ากลัวมาก แบบนี้มันทำให้ขนลุกนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็วิ่งไปทางไหนไม่รู้ เพื่อมันสั่น โอเคจะไม่มีไฟสีแดง ฮึบ โอ้ my god ประตูสีเขียวสวัสดีเพื่อน เราตามเพื่อนคนนี้นะครับ ผมไม่อยากขาดเพื่อน เดี๋ยวคนเดียว ผมไม่อยากอยู่คนเดียว ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้นะครับว่าแมงมุมมันหายไปไหนนะครับ เมื่อกี้ผมเจอที่จุดที่ใส่นะครับฟันเฟือง โหเหลือแค่อันเดียวแล้ว ลึกแอบไอโซมุมตุ้มมานำตำเต็ม ไปต่อครับ ครบแล้วเหรอ ไวจังอะ ด่านแรกผ่านละด่านที่สอง เฮ้ย ไม่ ไอแมงมุมพวกนี้จะปล่อยใยใส่เธอ เป็นกำดักของพวกเธอ ไปเอาไฟฉายด้วยละว่ามันจะมืดมาก 2% มันจะมืดมากไม่ แต่ตอนนี้มันต้อง ไปเก็บฟันเฟือง ไม่ได้เก็บฟันเฟืองนะ มันเก็บหลอดไฟ ตรวจระวังใยด้วย ถ้าคุณติดใย จะถูกหมดเวลา ขอให้โชคดี ไป โอ้โห โอ้โห เน็ตค้างนะครับแป๊บนึง อันนี้นะครับผมก็ โอ้ไฟฉาย ก็ไฟฉาย มา ไปพร้อม ลุยเก็บหลอดไฟ ชึบ ทางนี้ทางตัน โอ้ my god จะแอบทำไมเพื่อน ไม่มีอะไรตามเรามา2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8 5 บวก 5ได้10 6 บวก 6ได้ เท่าไหร่ ลุยลุยลุย โอ้ยอึบ เกือบติดใย โอ้ my god ใส่ไป8อันแล้ว แล้วลำโพงนี่คืออะไรฮะเนี่ย อุ้ย ติดใยแมงมุม ตอนนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนตายหรือเปล่า ผมเงียบไปเพราะว่าผมไม่รู้นะครับเอ้ย อุ้ย เกือบตายอุ้ยเพื่อน เราคิดถึงเพื่อนมาก สวัสดี อุ้ยมาทั้งทีมเลย โอ้โหมาทั้งทีม บุชิเนโมกิเตโตกิทา ฉันนึกว่าทุกคนตายไปหมดแล้วอะไร โทกิเทโมอิมิเนเทเมีย เนโต คือ โอเคเมโดยทีเมที โอเคเมโตกิทา โอเคเมโตจิเม เฮ้ย โอ้โหทุกคน ผมเกือบตาย เฮ้ย ไปต่อครับทุกคนเฮ้ย ไปต่อครับทุกคน ผมจะหลอดไฟนะครับทุกคน จะ ทุกคนเป็น ร่วมทีมกัน ร่วมทีมกันเลยทำได้ แบบมือกันหน่อยทุกคน อุ้ย นี่มันเจ้าแมงมุมนี่นะทุกคน แล้วเราจะทำยังไงเนี่ยเพื่อน ยังไงครับเนี่ยทุกคน เรียบร้อยครับผมตาย เรียบร้อยครับผมตายแล้ว ก็เน็ตมันไม่ดีนะครับ เลยผมตาย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกด Subscribe ด้วยครับ กดใส่ช่องอโปและ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย